ต้นกำเนิดเครื่องบิน เครื่องบินมีจุดเริ่มต้นจากความฝันของมนุษย์ที่จะบินได้เหมือนนก แรงบันดาลใจนี้ผลักดันให้เกิดการค้นคว้าและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง การกำเนิดแนวคิดและทดลองเบื้องต้น ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบห้า เลโอนาร์โด ดาวินชี ได้วาดภาพแนวคิดเกี่ยวกับเครื่องจักรบินได้หลายแบบ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจหลักการทางอากาศพลศาสตร์บางอย่าง แม้จะไม่มีการสร้างจริงก็ตาม ต่อมาในศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า ได้มีการทดลองเกี่ยวกับบอลลูนอากาศร้อนและเรือเหาะ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่ใช้หลักการลอยตัวในอากาศ อย่างไรก็ตาม ยานเหล่านี้ไม่สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังไม่ใช่เครื่องบินในความหมายที่แท้จริง บิดาแห่งวิชาการบิน บุคคลสำคัญที่วางรากฐานทางวิทยาศาสตร์ให้กับการบินคือ เซอร์จอร์จ เคลลี่ วิศวกรชาวอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า เขาสามารถระบุแรงสำคัญ สี่ อย่างที่มีผลต่อการบิน ได้แก่แรงยก lift แรงฉุด drag แรงขับเคลื่อน thrust และแรงโน้มถ่วง weight เขายังได้ออกแบบและสร้างเครื่องร่อนที่สามารถบินได้สำเร็จ ถือเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดเครื่องบินปีกตรึงอย่างแท้จริง ก้าวสำคัญสู่เครื่องบินลำแรก จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เมื่อพี่น้องไรท์หรือ Orville and Wilbur Wright ชาวอเมริกัน สามารถสร้างและนำ Flyer One ขึ้นบินได้สำเร็จที่คิตตี้ฮอก รัฐนอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา การบินครั้งนี้กินระยะเวลาเพียง สิบสอง วินาที และครอบคลุมระยะทาง สามสิบเจ็ด เมตร แต่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เครื่องบินที่หนักกว่าอากาศ มีเครื่องยนต์ และสามารถควบคุมได้บินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ ถือเป็นจุดกำเนิดของเครื่องบินสมัยใหม่